มีประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ2ปี 20,000 โลครับซ่อมศูนย์รวมถึงครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการพวกนี้จัดการให้หมดแล้วนะฮะ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับนี่ครับข้างๆผมครับ ISUZU D-MAX ครับตัว 1.9S ตัว Cab 4นะตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูครับปี 2017 ราคานี่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยกันครับอยู่ที่ 388,000 บาททำไมราคานี้ครับแล้วได้อะไรยังไงบ้างครับตัวนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ2ปี 20,000 โลครับซ่อมศูนย์รวมถึงครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการพวกนี้จัดการให้หมดแล้วนะฮะแล้วก็บริการสไลด์ส่งฟรีให้ทั่วประเทศด้วยนะฮะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับของเรามีรถสไลด์เป็นของตัวเองส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยแล้วก็เรื่องที่ต้องพูดครับเรื่องประกันโครงสร้างครับอันนี้ต้องบอกตัวนี้รับประกันโครงสร้างนะครับหากตรวจเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงกับกอไมล์ครับเจอแบบนี้รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับจะได้สบายใจนะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้และที่ราคานี้388ต้องบอกก่อนมันนะเลขไมล์มันหลักหมื่นคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะเดี๋ยวไปดูกันนะให้ดูสภาพรถโดยรวมกันก่อนพร้อมใช้งานนะอันนี้แต่ก็มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับดูภายในนิดนึงครับภายในพวงมาลัย3ก้านครับตัวเบาะเป็นสีเบจนะครับเกียร์ manual 6 speed นะแล้วคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวลองดูนี่ครับเลขไมล์หลักหมื่นบอกเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทกันเดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนตอนนี้ครับสังเกตดูตัวเบาะตัวอะไรเนี่ยมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆผ้าหลังคาอะไรก็ยังสวยนะครับรถพร้อมใช้งานเรียบร้อยดีเลยพวกร่องรอยการชนการอะไรพวกเรารับประกันอยู่แล้วมันไม่มีฝาท้ายเนี่ยมีรอยบุบบ้างนิดนึงนะลักยิ้มเล็กๆน้อยๆครับผมนี่รถมันเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวก็ต้องไปล้างทำความสะอาดนะครับแต่พวกรอยด้านท้ายนี่เดิมๆสวยๆไม่มีโดนมาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวดูห้องเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะสตาร์ทให้ดูนะในส่วนของห้องเครื่องครับอ่ะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 แต่คันนี้ห้องเครื่องสวย ซ้ายขวาเดิมหมดคันหน้าเดิมนะ ตัวเพจเนี่ยตัว mark ยังอยู่เลย ฝาโปร่งมีแกะทำสีบ้างนิดหน่อยนะเนี่ยแต่ภาพรวมเนี่ยสวย ซื้อไปใช้งานเนี่ยคุ้มไม่ต้องทำอะไรละ เดี๋ยว service ให้นะ พวกห้องเครื่องอันเนี้ยไม่มีค่าน้ำมันเยิ้มเลยนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ฮะรถไปไมล์80,000 กว่านะสตาร์ททีเดียวติดแบบนี้ครับอ่ะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็น Isuzu D-Max ครับตัว 1.9S ปี 2017 นะฮะราคาตั้งไว้ครับ 388,000 บาทนะเลขไมล์80,000 กว่าซื้อที่นี่มีให้ครบหมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนแล้วก็มาติดตามกันไว้นะจะมีแนะนำมาเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะช่วงนี้กระบะอาจจะมาบ่อยหน่อยนะครับผมกำลังเข้ามาใกล้สงกรานต์แล้วอย่าลืมหารถกลับบ้านสวัสดีครับ